นั่นเดี๋ยวปลาดุกก่อน
บ่กล้าลงไว้ปลาดุกหยดหลายแฮะ
นั่นนั่นนั่นตีลงมาแล้วตัวนึงปลาคอน้อย
ปลาดุกหลายแฮะบ่กล้าหันลงไว้ ยันโดนงาน
เนี่ย เอา เราโท ผสมสไปมันก็ไปเป็นแนวนี้ ฮะ โอ้ยเถิกมันเป็นยังไงเถิก คือคุ้มซ่าแต่เถิก ไอ้ตี
ตักแล้วนะ ป้าเลย
ลงมา เหี้ยเดียวแล้ว
ไอ้แล้วบักอันนี้โอ้ยยาอันนี้เต็มก็สิตก
มันบ่คือเจ้าของจับเลย
มาเฮียน เอามาดิ มามา
บ่มีน้ำบ่
หมดไว้ก่อนหมดไว้ก่อน
ไปเอามาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาน้ำมาให้กิน
อีหยัง
ไอ้ล่ะป้า
บักเถือกขึ้นบ่ได้เลยบักเถือก
ไอ้ไปไอ้ถอนพอไปปิ้งให้เท่านั้นเด้อป้าต้องเก็บก็ดูไป
เออ
ใหญ่
ต้มใส่อีสุนมันคือจะเข้าไว้กูอยู่ล่าง
เอาไปใจ
คือเจ้าจังไหนพี่เต็มข่อยแม่แล้ว
ปิ้งให้เท่านั้นก็อยากก็ทุกก็ปิ้งหมดไว้ก่อนหมดไว้ก่อน
บ่มีน้ำบ่ ไปเอามาแม่
เดี๋ยวไปหาน้ำมาให้กิน
อีหยัง
ไอ้ล่ะป้า
บักเถือกขึ้นบ่ได้เลยบักเถือก
ไอ้ไปไอ้ถอนพอไปปิ้งให้เท่านั้นเด้อป้าต้องเก็บก็ดูไป
เออ
ใหญ่
ต้มใส่อีสุนมันคือจะเข้าไว้กูอยู่ล่าง
เอาไปใจ
คือเจ้าจังไหนพี่เต็มข่อยแม่แล้ว
ปิ้งให้เท่านั้นก็อยากก็ทุกก็ปิ้ง
นี่มันก็ได้หาดิ
มันบ่มีบ่
นี่ลาพี่กุ้ง จ้างได้เตี้ยบ่ทันได้ลุยเดี๋ยว
มันอยู่ในยอนี่ล่ะ
ย่อนี่ล่ะ
นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ ป้าปลาเข็ง ปุ่นลงมาแล้ว
ไปหาแม่ใหญ่ว่า
โอ้ยตัวเดียวตัวเดียว
บ่เครื่องนอกบ่ออกดอกอุ้ย
งามกระแซ่บเป็นคู่กันยังบ่พูนไปละน้ำ
แน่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 อย่าตีกันเมาเมาอย่าตีกัน
ป้าหยัง
นั่นโตน้ำหำ
มันใหญ่กว่านี้อีกอยู่ใหญ่กว่านี้นี่มีอยู่มันอยู่นี่แหละ
นั่นนั่น
มันอยู่ในนี่
ยังตักเอาลิ้ว
ใส่เมา
เออ
จ้องเลยดิจ้องไว้เลยดิ
ครับครับครับ
โซ่เบิ่งเร็ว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  เออนี่เอ้ย
อ่างกัน
เออ
เด็กปลานินมีมาทางนี้เด้อ
เอา
เมาคุ้มยังบ่ได้เจ้ายังสิไปคุ้ม
ไปเด้
เอาใส่กระสอบ
ใส่กระสอบใส่กระสอบ
ไหนล่ะคนนี้โดนเอาแล้วบ่ต้นอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
มันเสียเด้
ไผละสิที่ดีเอาอีน่ะไผจะลงไป
ต้มเขาตาเต็มเลยเนี่ย
นั่นล่ะมันบาปมันได้มีขี้ดินใส่กู้หลาย
เรื่อย